นี่นะคะ วันนี้ก็พามาเดอะมอลล์นะคะ เปลี่ยนโฉมใหม่นะคะ ใหญ่กว่าเดิมนะคะ อลังการเลยนะคะ เปลี่ยนโฉมใหญ่มากนะคะ เดอะมอลล์บางกะปิ เปลี่ยนชื่อด้วยนะคะ เติมท้ายด้วยอะไรไปดูเอา สวัสดีค่ะ อยู่กับสมร ชาแนลนะคะ วันนี้ก็อยู่เดอะมอลล์บางกะปินะคะ เขาทำใหม่นะคะ สวยมากเลยค่ะ เขาก็มีงานอยู่ข้างล่างด้วยนะคะ เอฟ ซี นะคะ นี่มาเจองานด้วยนะคะ แล้วก็มาเจอเชฟดังด้วยนะคะ เขาจัดวันนี้เป็นวันที่สี่นะคะ น้ำตกสวยงามนะคะ นี่นะคะ เดอะมอลล์บางกะปินะคะ เขาตั้งชื่อใหม่ว่าเดอะมอลล์อะไรยายก็จำไม่ได้นะคะ ชื่อมันจำยากนิดหนึ่งนะคะ เอฟ ซี นะคะ ชื่อมันจำยากนิดหนึ่ง น้ำตกสวยงามมากเลยนะคะ นี่นะคะ เปลี่ยนใหม่แล้วนะคะ เอฟ ซี นะคะ ข้างบนก็จะสวยงามนะคะ ประมาณนี้นะคะ ตอนนี้อยู่ชั้นสามแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปทานข้าวนะคะ เอฟ ซี นะคะ สวยงามมากนะคะ อยู่กับสมร ชาแนลนะคะ อยู่เดอะมอลล์จ้า เดี๋ยวจะพาไปดูอาหารกินนะคะ ตอนนี้เราก็ขึ้นมาข้างบนแล้วนะคะ ข้างล่างก็จะมีบูธข้างล่างอีกนะคะ สวัสดีทุกคนค่ะ อันนี้ก็พาขึ้นข้างบนแล้วนะคะ เอฟ ซี ก็จะมีน้ำตกด้วยนะคะ อาหารก็จะเยอะอยู่นะคะ เดี๋ยวจะ พาไปดูนะคะ อันนี้ น่าทานมากเลยนะคะ ยาวนะคะ ตอนนี้คิวยาวมาก ยายก็เลยไม่รู้จะนั่งยังไงนะคะ คิวยาวยาวเลย เป็นจานนะคะ คิดเป็นจานนะคะ รอคิวนะคะ เอฟ ซี นะคะ เอฟ ซี ว่าจะ กินได้กี่จานนะคะ เขาคิดเป็นจานนะคะ คิวยาว คนเยอะมากเลย เมื่อกี้ว่าจะกินปลาแต่รอห้าอีกห้าคิว ก็เลยไม่ได้รอ โซนเสื้อผ้าเด็ก โซนของเล่นเด็กนะคะ เข้าไปทางนู้นก็โซนเครื่องสำอางนะคะ นู่นข้างในนู้นนะคะ ตอนนี้ก็กำลังจะเดินลงแล้วนะคะ เอฟ ซี เพราะว่า เมื่อกี้ยายจะรอทานก็รอไม่ไหว ห้าคิวเลยไม่รอนะคะ มาดูมุมนี้มั่งนะคะ เอฟ ซี นะคะ ตอนนี้เชฟกำลังขึ้นโชว์นะคะ เชฟกำลังขึ้นโชว์ คนจะเยอะมากเลยนะคะ อิสลามเยอะที่สุด มุสลิมก็เรียกมุสลิมใช่ไหมคะ เยอะมากเลยนะคะ นี่นะคะ ทำใหม่ก็สวยนะคะ เอฟ ซี นะคะ เมื่อกี้จะไปรอคิวทานอาหารแต่อีกห้าคิวเลยรอไม่ไหวนะคะ เอฟ ซี รอไม่ไหวห้าคิวรอไม่ไหว น้ำตกนะคะ เอฟ ซี นะคะ น้ำตกสวยงามนะคะ ได้กลิ่นน้ำหอมแล้วจะเป็นลม <laughs> กลิ่นน้ำหอมแรงมาก สวัสดี เอฟ ซี นี่ของหวานเจ้าประจำนะคะ อร่อยมากเป็นหวานหวานนะคะ เจ้านี้ทำอร่อยมาก เออก็กินติดใจ รสช่องอร่อย รสช่องกล้วยบวชชีอร่อย ทำอร่อยมากนะคะ มีข้าวเหนียวดำด้วยนะคะ มีสาคูใส่ไส้ รสช่องเนี่ยทำอร่อย เอารสช่องแตงไทย สามสิบบาทได้ตั้งเยอะ นะคะ อร่อยมากนะคะ เอฟ ซี ใครผ่านไปผ่านมาแถวนี้ก็ซื้อได้นะคะ อันนี้ก็เป็น หอยนึ่งนะคะ เอฟ ซี น่ากินมากเลยนะคะ มีดักแด้ด้วยนะคะ ดักแด้ แมงทอดนะคะ เอฟ ซี แมงทอด ดักแด้ทอด จานละยี่สิบบาท น่ากิน เดี๋ยวจะพาไปดูไก่ นึ่งสลัดผักอร่อยเจ้านี้ พาดูวิวข้างทางนะคะ เอฟ ซี พาดูวิวข้างทางตอนนี้ ถึงลาดพร้าวหนึ่ง สวัสดีค่ะอยู่กับสมรชาแนลนะคะวันนี้ก็อยู่เดอะมอลล์บางกะปินะคะ เขาทำใหม่นะคะสวยมากเลยค่ะ เขาก็มีงานอยู่ข้างล่างด้วยนะคะ เอฟ ซี นะคะ นี่มาเจองานด้วยนะคะแล้วก็มาเจอเชฟดังด้วยนะคะ เขาจัดวันนี้เป็นวันที่สี่นะคะ น้ำตกสวยงามนะคะ นี่นะคะ เดอะมอลล์บางกะปินะคะ เขาตั้งชื่อใหม่ว่าเดอะมอลล์อะไรยายก็จำไม่ได้นะคะชื่อมันจำยากนิดหนึ่งนะคะ เอฟ ซี นะคะ ชื่อมันจำยากนิดหนึ่ง น้ำตกสวยงามมากเลยนะคะ นี่นะคะ เปลี่ยนใหม่แล้วนะคะ เอฟ ซี นะคะข้างบนก็จะสวยงามนะคะ ประมาณนี้นะคะ ตอนนี้อยู่ชั้น สามแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปทานข้าวนะคะ เอฟ ซี นะคะ สวยงามมากนะคะ อยู่กับสมรชาแนลนะคะ อยู่เดอะมอลล์จ้า เดี๋ยวจะพาไปดูอาหารกินนะคะ ตอนนี้เราก็ขึ้นมาข้างบนแล้วนะคะข้างล่างก็จะมีบูธข้างล่างอีกนะคะ สวัสดีทุกคนค่ะ อันนี้ก็พาขึ้นข้างบนแล้วนะคะ เอฟ ซี ก็จะมีน้ำตกด้วยนะคะ อาหารก็จะเยอะอยู่นะคะเดี๋ยวจะ พาไปดูนะคะอันนี้ น่าทานมากเลยนะคะยาวนะคะตอนนี้คิวยาวมากยายก็เลยไม่รู้จะนั่งยังไงนะคะคิวยาวยาวเลยเป็นจานนะคะคิดเป็นจานนะคะรอคิวนะคะ เอฟ ซี นะคะ เอฟ ซี ว่าจะ กินได้กี่จานนะคะ เขาคิดเป็นจานนะคะ คิวยาว คนเยอะมากเลยเมื่อกี้ว่าจะกินปลาแต่รอห้าอีกห้าคิวก็เลยไม่ได้รอ โซนเสื้อผ้าเด็กโซนของเล่นเด็กนะคะเข้าไปทางนู้นก็โซนเครื่องสำอางนะคะนู่นข้างในนู้นนะคะ ตอนนี้ก็กำลังจะเดินลงแล้วนะคะ เอฟ ซี เพราะว่า เมื่อกี้ยายจะรอทานก็รอไม่ไหวห้าคิวเลยไม่รอนะคะ มาดูมุมนี้มั่งนะคะ เอฟ ซี นะคะ ตอนนี้เชฟกำลังขึ้นโชว์นะคะ เชฟกำลังขึ้นโชว์ คนจะเยอะมากเลยนะคะ อิสลามเยอะที่สุด มุสลิมก็เรียกมุสลิมใช่ไหมคะ เยอะมากเลยนะคะ นี่นะคะ ทำใหม่ก็สวยนะคะ เอฟ ซี นะคะ เมื่อกี้จะไปรอคิวทานอาหารแต่อีกห้าคิวเลยรอไม่ไหวนะคะ เอฟ ซี รอไม่ไหวห้าคิวรอไม่ไหว
เขียนค่ะ แปลว่าอะไรคะ อ๋อนี่คือคำว่าอะไรด้วยนะคะ
น้ำตกนะคะ เอฟ ซี นะคะ
สวยงามนะคะนี่เลยค่ะคนสวยงามกล้องถ่ายด้านนี้ได้นะคะ ถ่ายด้านนี้ได้เลย
น้ำตกสวยงามนะคะ ได้กลิ่นน้ำหอมแล้วจะเป็นลม <laughs> กลิ่นน้ำหอมแรงมาก